สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูดวงกับหมอนิดสนามบินน้ำนะคะสำหรับคนที่เกิดในนักษัตรปีระกาค่ะ เอ่อ ก่อนอื่น ขอให้บุคคลที่เกิดปีระกาทุกปีทุกรอบทุกพศทุกทุกผู้ทุกนามนะคะ ให้อธิษฐานจิตนะคะ ขันขันใบนี้เป็นขันของพระพุทธเจ้า ซึ่งมีอักขระที่รักษาโรคได้ พร้อมด้วยกับคำอธิษฐานจิต ขอพรไม่ว่าท่านจะขอพรสิ่งใด ท่านจะได้รับพรนั้นสำเร็จผลประสบความสำเร็จนะคะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธพระอรหัง พุทธนิมิตัง อิติอิติ ขอให้ทุกผู้ทุกนามที่เกิดในปีระกานี้ขอให้เป็นผู้โชคดีนำมาด้วยความสุขความสำเร็จนะเจ้าคะสำหรับคนที่เกิดปีระกานะคะเขาว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง เอ่อคำเหล่านี้อาจจะใช้ไม่ได้ในยุคนี้หรือสมัยนี้ เอ่อไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแก้ผ้า จะให้โสภาแก้ผ้าและถอนขน มันก็เป็นอะไรประมาณนั้นนะคะอืมเรามาดูดวงสำหรับคนที่เกิดปีระกาเลยนะเจ้าค่ะสำหรับคนที่เกิดปีระกานี้ เป็นคนธาตุทองค่ะ เป็นคนธาตุทอง เป็นคนที่มีเสน่ห์มักใหญ่ไฟสูง เอ่อ เป็นคนที่รักความสะดวกสบายนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดีกล้าได้กล้าเสีย แต่ส่วนเสียก็คือจะเป็นคนใจร้อนและบุ่มบาม และสิ่งสำคัญน่ะ อาจจะขี้น้อยใจด้วยเจ้าค่ะ อืม อืมถ้า เอ่อ เอ่อ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะบุ่มบามกล้าได้กล้าเสีย แต่ว่านิสัยจริงๆแล้วคนที่เกิดปี เอ่อ ระกาเนี้ยจะเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียค่ะ เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย ถ้าหากคิดจะทำการสิ่งใดแล้วอ่ะ จะเป็นคนที่ตัดสินใจเร็วนะคะ เป็นคนที่ตัดสินใจว่องไวตัดสินใจเร็วในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจการงานที่ผ่านมาก็ดี เอ่อเรื่องธุรกิจการงานที่ผ่านมาให้ระวังการทรยศหรือหักหลัง คุณค่อนข้างที่จะอึดอัดในงาน มีความตึงเครียด และรู้สึก เบื่องาน เอ่อค่อนข้างที่จะตึงเครียดและเบื่อเหมือนเบื่องานอะนะคะพูดง่ายๆคืออาจจะหนึ่งด้วยคนที่เกิดปีละกาเนี้ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะดวงอ่ะค่อนข้างที่จะติดอิสระหรือว่าเป็นนายของตัวเอง หรือ ในเดือนจริงๆแล้วคนที่เกิด ปีละกาเนี้ยตั้งแต่เดือนกุมภาจริงๆแล้วเขาก็โชคดีแล้วล่ะค่ะเพราะว่า ดวงของเขาไม่ว่าคิดจะทำการสิ่งใดเรื่องงานน่ะเรื่องหน้าที่การงานเอ่ยก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงคนในสายงานน่ะให้ความช่วยเหลือและอุปถัมภ์เขาอะค่ะถ้าเรื่องงานนะคะอืม แต่สิ่งสำคัญ คนพวกเนี้ยเอ่อ จะมีผู้ใหญ่พรรคพวกเป็นคนที่ช่วยเหลือในเรื่องธุรกิจการงานแล้วดวงธุรกิจการงานอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ เอ่อถ้าหาก เอ่อถ้าหากคนที่ ปีละกานี้ปีนี้รู้สึกเหนื่อยหรือว่าท้อ ให้เอาบุญใส่ตัวนะคะก็คือบอกได้เลยว่า อาจจะสวดมนต์ภาวนาถือศีล เอ่อ สวดมนต์ภาวนาถือศีลจริงๆบุญไม่ได้อยู่ที่วัดค่ะบุญบุญอยู่ที่บ้านก็ได้บุญค่ะก็คือสวดมนต์นั่งสมาธิเอ่อให้ให้ให้เราเรียนรู้กายรู้ใจสุขก็ชั่วคราวทุกข์ก็ชั่วคราวตรงนี้ก็สามารถที่จะเป็นบุญอานิสงส์ของเราได้นะคะอืม มาดู การเงินถ้ากรณีการเงินน่ะที่ผ่านมาเนี่ยคนปีละกาค่อนข้างที่จะแบกภาระหรือความรับผิดชอบที่ค่อนข้างที่จะเอ่อ ค่อนข้างที่จะแบบหนักอึ้งหรือว่าการรับภาระที่จะค่อนข้างที่แบบว่าความรับผิดชอบสูงอืม มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับการใช้เงินและหาเงินอยู่ตลอดเวลานี่สำหรับคนที่เกิดปีละกาค่ะอืมแต่ในเดือนมีนาเนี่ยคนที่เกิด ปีละกาจะมีโชคลาภใหญ่จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาใช้จ่ายให้คล่องมือจะมีแบบดวงผู้ใหญ่ อุปถัมภ์หรือว่าเพื่อนฝูงจะมีธุรกิจใหม่ๆที่เกิดขึ้นมานะคะอืมธุรกิจใหม่ๆที่ว่าเนี่ยไม่ว่าคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นงานทางธุรกิจเอ่อส่วนตัวหรือว่างานเกี่ยวกับหน่วยงานราชการอะไรก็แล้วแต่วิ่งเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะมีผู้ใหญ่เป็นตัวช่วยหรือว่าเพื่อนฝูงเป็นตัววิ่งอีกทีหนึ่งหรือเกี่ยวกับธุรกิจการงานน่ะ เอ่ออสังหาริมทรัพย์ก็ดี หรือบุคคลใดที่ทำงานที่อยู่ในวงการบันเทิงอ่ะจะมีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จ ก็คือบอกได้เลยว่าปีนี้คุณจะเด่นดังจะประสบความสุขความสำเร็จ สิ่งสำคัญอ่ะปีนี้คุณเป็นคนที่มีเซนส์ค่อนข้างแรง โดยเฉพาะเซนส์เกี่ยวกับความรัก ปีนี้นับจากนี้เป็นต้นไปไม่ว่าโรคภัยไข้เจ็บสิ่งใดที่คุณเป็นทุกข์วิตกกังวลคุณจะหลุดพ้น เอ่อโดย โดยเกี่ยวกับเอ่ออาจจะเป็นบุญที่คุณเป็นคนที่มีเอ่อเมตตา เป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความเมตตา บุญอานิสงส์เนี่ยจะตอบแทนคุณ เอ่อ ปีนี้บุญรักษา พระคุ้มครองนะคะ ปีนี้ค่อนข้างที่จะโชคดี สำหรับคนที่เกิด ปีระกาโดยเฉพาะที่อยู่ในสายงานในด้านบันเทิงหรือพวกนักการเมืองอะไรก็แล้วแต่ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับพวกเขา ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่จะสำเร็จผลประสบความสำเร็จจะโดดเด่นในสังคม โดยเฉพาะในเดือนพฤษภาเนี่ยจะมีอำนาจวาสนามีบารมีได้รับข่าวดีสิ่งดีๆที่จะเข้ามานะคะ สิ่งสำคัญคนที่เกิดปีปีเนี้ย ปีละกาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเสน่ห์แรง ก็คือบอกได้เลยว่าเขาเป็นคนที่มีเอ่อ ความ ความแบบ ร้อนแรง มีความที่แบบลึกล้ำคืออารมณ์ของคนที่เกิดปีละกาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วยากที่จะหยั่งถึงเพราะบอกได้เลยว่าสิ่งที่เราเห็นกับสิ่งที่เขาเป็นน่ะอาจจะตรงกันข้าม คนปีละกาเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียค่ะแต่ถ้าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่เอ่อที่อยู่อาศัยที่อยู่อาศัยเจ้าที่เป็นผู้ชายนะคะก็คือบอกได้เลยว่าดวงคนในครอบครัว เอ่อปีนี้ผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือว่าทรัพย์สินมีเกณฑ์โยกย้ายอ่ะอาจจะมีเกณฑ์ที่โยกย้ายเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่เอ่อเอ่อที่อยู่อาศัยหรือไม่ดวงตัวนี้ก็คือบอกได้เลยว่าอาจจะมีการซื้อบ้านหลังใหม่เข้ามาอาจจะมีการมุฟการย้ายเกิดขึ้นในช่วงเดือนประมาณสักเอ่อ สิงหากันยาค่ะ เอ่อถ้าวันที่จะย้ายเข้าบ้านใหม่ขอให้เป็นวันศุกร์นะคะจะเป็นวันที่ดีนำมาด้วยความสุขความสำเร็จค่ะ จริงๆแล้ว คนที่เรื่องความรักนะคะสุดท้ายท้ายสุดเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยเป็นคนที่ น้ำนิ่งไหลลึก จะมักเอ่อ มักจะแบบหลงไหลได้ปลื้มเรื่องความรักมักจะมีเอ่อความรักเอ่อซ้อนอยู่ตลอดเวลาเพราะหนึ่งด้วยความที่เขาเป็นคนที่อาจจะเอ่อไม่ค่อยพูดหรือบางคนอาจจะช่างพูดก็จะทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์แพรวพราวยิ่งถ้าใครที่ปฏิบัติด้วยเนี่ยจะบอกได้เลยว่าเขาจะมีออร่ามากอืม ไม่ว่าจะเจรจาอะไรกับใครก็แล้วแต่ดวงพวกนี้เขามีดวงหนึ่งดวงค้าน้ำลายอืม แล้วก็เหมือนเอ่อสิ่งสำคัญคนที่เกิดชะตาในในในปีละกาเนี่ยจะเป็นคนเชื่อมั่นในบุญมีบาปมีแล้วก็จะเป็นคนเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งสำคัญคนที่ปีละกาเป็นคนกตัญญูนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่คนเกิดปีละกาเขาจะเจริญรุ่งเรืองประสบความสุขความสำเร็จค่ะปีนี้เป็นปีที่ดีมากไม่ว่าทำการสิ่งใดก็ราบรื่น แต่โชคลาภของเขาอะนะโชคลาภของเขาอะเลขหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งจะเป็นเลขนำโชคก็คือบอกได้เลยว่าเลขโชคลาภของเขาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเลขที่ได้มาจากเหมือน เอ่อ เหมือนเด็กบอกหรือเอ่อมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้อะไรประมาณนั้นนะคะเลขเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนี่ยเป็นเลขนำโชคของเขาจะนำความโชคดีไม่ว่าจะเป็นเลขเบอร์โทรก็แล้วแต่จะนำความนำชื่อเสียงความสำเร็จมาให้หรือจะเป็นเลขรถเลขบ้านก็แล้วแต่ล้วนแต่เป็นเลขมงคลนำความสำเร็จมาให้เขาที่จะเกี่ยวข้องโยงใยกับเขานะคะ คือคนที่เกิดปีละกาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ให้ระวังปวดหัวหรือศีรษะหรือที่ขาบ้างนะคะแต่ก็คือพูดง่ายๆว่าปีนี้ก็คือบอกได้เลยว่าถ้าอุบัติเหตุก็คือว่าขาพลิกขาแพงอะค่ะหรือพูดง่ายๆว่าก็คือทางเท้าก็คือตะคริวเหน็บชาประมาณนั้นนะคะชามือชาเท้าอย่างอื่นก็ไม่มีอะไร สุดท้ายท้ายสุดนี้ดวงดีไม่เท่ากับเราดีนะคะดวงตกไม่เท่ากับเราจิตตก เอ่อ จนเพราะอยาก รวยเพราะพอ นี่คือสัจธรรมของคนที่แท้จริงสุดท้ายท้ายสุดขอให้บุคคลที่เกิดปีละกาโชคดีร่ำรวยมีความสุขประสบความสำเร็จนะคะถ้าหากใครชอบคลิปนี้ให้กดไลค์กดแชร์เราจะได้มีคลิปดีๆมาแบ่งปันอีกนะคะสวัสดีค่ะ